ไปนิวยอร์กซะแล้ว ปาล์มมี่ปังไม่ไหว ขึ้นป้ายบิลบอร์ดยักษ์ใจกลางไทม์สแควร์ ทำเอานักร้องสาวชื่อดัง ปาล์มมี่ อีฟ ปานเจริญ ถึงกับออกอาการตื่นเต้นแบบสุดๆ เมื่อเจ้าตัวได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดจอดิจิตอลขนาดใหญ่ใจกลางไทม์สแควร์นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา หลังได้เป็นหนึ่งในศิลปินจาก 50 ประเทศทั่วโลก เข้าร่วมโปรเจกต์ Equis โครงการที่ส่งเสริมความเท่าเทียมให้กับผู้หญิงในวงการเพลงทั่วโลก งานนี้เจ้าตัวได้ออกมาเผยความรู้สึกว่าไปนิวยอร์กซะแล้ว Thank you very much ค่ะ ขอบคุณทาง Spotify ที่เลือกมีเป็นหนึ่งในศิลปินของแคมเปญ Equis ของประเทศไทยในเดือนนี้นะคะ